อัลมอนด์กำลังมาแรงเลยในฐานะธัญพืชที่มีประโยชน์แล้วก็ฮิตมากๆนะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปของแอลมอนด์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นนมโยเกิร์ตเนยแอลมอนด์หรือแป้งแอลมอนด์ที่จะเอาไปใช้แทนแป้งสาลีได้อีกด้วย ทีนี้เราลองมาพูดถึงกันว่าแอลมอนด์มันมีข้อดียังไงบ้าง อันดับแรกเลยก็คือนมแอลมอนด์มีแคลอรี่ต่ำมาก แล้วก็ไม่มีไขมันแบบอิ่มตัวรวมถึงไม่มีน้ำตาลแลคโตสอยู่ในนมแอลมอนด์ด้วย ซึ่งคนเอเชียส่วนมากเลยต้องใช้คำว่าส่วนมากเป็น lactose intolerant ก็คือนะแพ้นะน้ำตาลแลคโตสในนมวัว เวลาทานเข้าไปก็จะเกิดอาการท้องเสียดังนั้น นมแอลมอนด์จึงเข้ามาเป็นตัวเลือกที่มีบทบาทที่ดีแทนนมวัวได้ โดยทั่วไปนมแอลมอนด์หนึ่งถ้วยที่ไม่เติมน้ำตาลเลยจะมีคุณค่าทางโภชนาการให้พลังงานอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง ในขณะที่นมวัวนู่นจ้าพลังงานขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่ง แก้ว ถึงแม้ว่านมแอลมอนด์จะมีข้อดีเยอะก็ตาม แต่เมื่อเทียบกับนมวัวแล้วพบว่าปริมาณโปรตีนและแคลเซียมในนมแอลมอนด์น้อยกว่าในนมวัว ดังนั้นผู้ผลิตหลายรายจึงเลือกที่จะเติมแคลเซียมและวิตามินดีลงไปในนมแอลมอนด์ด้วย แอลมอนด์มีสรรพคุณเป็นมากกว่าธัญพืชจนมันถูก list ให้เป็นหนึ่งใน superfood เลยอะเพราะว่ามันเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็วิตามินอ ีและยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ดีต่อดวงตาและก็หัวใจของเราอ่ะสรรพคุณดีๆเยอะมาก และถ้ามันจะดีขนาดนี้มันมีข้อเสียบ้างไหมจริงๆก็มีเหมือนกันนั่นก็คือมันจะขาดโปรตีนแม้ว่ามันจะเป็นนมที่ผลิตจากถั่วก็ตาม โดยนมแอลมอนด์จะมีปริมาณโปรตีนน้อยกว่านมวัวแล้วก็นมถั่วเหลือง คือมันมีโปรตีนเพียงแค่หนึ่งกรัมต่อนมแอลมอนด์หนึ่งถ้วย ถ้าเทียบกับนมวัวและนมถั่วเหลือง ซึ่งมีโปรตีนมากถึง แปด และ เจ็ด กรัมต่อถ้วยตามลำดับ ก็จะเห็นว่าปริมาณโปรตีนมันห่างชั้นกันพอสมควรเลย ดังนั้นใครที่เลือกทานแต่นมอัลมอนด์แล้วไม่ได้ทานปริมาณโปรตีนให้เพียงพอ ก็อาจจะมีโอกาสขาดสารอาหารประเภทโปรตีนได้เช่นกัน และนอกจากนี้นมแอลมอนด์ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ เพราะว่านมแอลมอนด์หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากแอลมอนด์นะจะมีปริมาณสารที่ชื่อว่าไทโรซีนค่อนข้างเยอะ ซึ่งสารตัวนี้อาจเพิ่มอาการปวดหัวไมเกรนได้ และผู้ที่มีภาวะไทรอยด์ผิดปกติควรหลีกเลี่ยง เพราะว่ามันอาจทำให้ปริมาณไทรอยด์สูงกว่าปกติได้ ในอัลมอนด์มีสารชื่อว่าออกซาเลตซึ่งสารตัวนี้จะสามารถทำให้เกิดนิ่วในไตได้ โดยเจ้าออกซาเลตจะไปจับกับแคลเซียมทำให้เกิดการตกตะกอนกลายเป็นนิ่วนั่นเอง ดังนั้นเราจึงควรทานแต่ในระดับที่พอดี ส่วนใครที่จะเลือกทานนมแอลมอนด์แทนนมวัวก็ได้นะ แต่ก็อย่าลืมเสริมโปรตีนเข้าไปด้วยนะครับ